สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสตูลนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสตูลนะคะ มีเยอะมากนะคะ หนูจะยกเป็นเอ่อไฮไลท์นะคะ ก็อย่างเช่นมีน้ำตกวังสายทองเอ่อปากบารานะคะ แต่วันนี้หนูจะพามาเที่ยวตันหยงโปค่ะ สองแผ่นดินก็น่าจะแบบเออฝั่งตะรุเตาแล้วก็ฝั่งลังกาวีนะคะ เลยเรียกว่าสองแผ่นดินนะคะ ที่นี่ตันหยงโปค่ะ ทุกคนดูบรรยากาศที่นี่นะคะ เหมาะแก่การมาทำใจมากนะคะสำหรับคนอกหัก แถวนี้นะคะมีที่พักให้ด้วยนะทุกคนเห็นไหม ตรงนั้นนะคะจะมีที่พักเอ่อเป็นน่าจะเป็นรีสอร์ทนะคะสำหรับใครที่แบบอยากมาเปิดหูเปิดตากับธรรมชาตินะคะ บอกเลยว่าตรงนี้แบบสบายมากนะคะ ตรงนี้คือหาดทรายยาวนะคะ เมื่อกี้เราไปตันหยงโปมานะคะ สบายมากเลยค่ะ